ถ้าเราจะว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในปลายสมัยยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออกนะครับตามวรรณกรรมสามก๊กหรือแม้กระทั่งในยุคสามก๊กจริงๆเนี่ยนะครับมีคนนะครับที่เป็น wannabe ฮ่องเต้นะครับอยู่มากพอสมควรนะครับคำว่า wannabe นี่คือพยายามครับพยายามเกินไปนะอยากจะเป็นฮ่องเต้นะแต่คนที่ wannabe ฮ่องเต้แล้วก็โด่งดังจริงๆนะครับโด่งดังในชื่อเสียงที่เป็นในแง่ลบเรียกว่าชื่อเสียก็แล้วกันเนี่ยนะครับจะเป็นใครไปซิไม่ได้ครับนอกจากชายผู้นี้แล้วครับแหมอ้วนสุดครับอ้วนสุดนั้นเป็นน้องชายนะครับของอ้วนเซี่ยวนะฮะก็คงจะเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะแล้วก็ไม่ควรเอาเยี่ยงเอาอย่างเลยทีเดียวแล้วครับสำหรับอ้วนสุดผู้นี้เนี่ยนะครับทั้งนิสัยใจคอของอ้วนสุดเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็ทำงานเป็นทีมไม่ได้นะครับคนจะเป็นผู้นำได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางนะครับพอมีความกว้างขวางทางจิตใจแล้วก็จะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะฮะผู้อื่นก็จะรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วก็อบอุ่นนะครับแต่ว่าอ้วนสุดผู้นี้นะครับเป็นคนที่มีความหวาดกลัวในหัวใจมากจนเกินไปครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำที่มากบารมีได้แม้ว่าตระกูลอ้วนนั้นบรรพบุรุษนะครับจะสามารถที่จะเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับจากผู้คนมาถึงสี่ชั่วอายุคนนะครับเรียกได้ว่าแบรนด์นะครับของนามสกุลอ้วนนะฮะหรือว่าแซ่อ้วนเนี่ยนะฮะหรือแซ่หยวนเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับมาโดยตลอดนะครับหากแต่ว่ามาจบในยุคของอ้วนเซี่ยวแล้วก็อ้วนสุดนี่แหละครับอ้วนสุดนั้นได้แผลงฤทธิ์นะฮะอย่างชัดเจนนะครับตามวรรณกรรมสามก๊กก็คือในยุคของทัพสิบแปดหัวเมืองครับทัพสิบแปดหัวเมืองนั้นรวมตัวกันเพื่อต่อต้านต่างโต๊ะฮะอ้วนสุดนั้นเป็นน้องชายนะฮะเป็นญาติผู้น้องของอ้วนเซี่ยวนะฮะก็ได้รับภารกิจนะครับจากผู้นำของทัพสิบแปดหัวเมืองจากอ้วนเซี่ยวนะครับให้คุมเสบียงครับเรียกได้ว่าเป็นผู้บัญชาการกองพลาธิการอะไรประมาณนี้นะฮะคุมเสบียงต่างๆในการส่งให้กับทัพหน้าแล้วก็ทัพอื่นๆนะครับที่ตามคำสั่งของอ้วนเซี่ยวเนี่ยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ซุนเกียนครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำทัพสิบแปดหัวเมืองนะฮะเป็นเจ้าเมืองเตียงสานี่ก็เป็นทัพหน้าครับอาสาไปเป็นทัพหน้าก็พยายามแล้วครับที่จะเข้าตีนะครับฝ่ายของต่างโต๊ะเนี่ยนะฮะแล้วก็ใกล้ที่จะบรรลุภารกิจสำเร็จแล้วหากแต่ว่าทหารนั้นกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องอ้วนสุดนั้นไม่ยอมส่งเสบียงให้ครับทำให้ทหารนั้นมีความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีแรงในการรบได้สุดท้ายทัพของซุนเกียนนั้นก็ต้องแตกพ่ายมานั่นเป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่สะท้อนให้เห็นถึงจิตใจนะครับของบุคคลผู้นี้ครับที่ชื่อว่าอ้วนสุดแต่หลังจากนั้นครับเมื่อทัพสิบแปดหัวเมืองนั้นได้แตกกันนะฮะด้วยความแตกความสามัคคีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบรรดาขุนศึกต่างๆนะครับก็ไปทำการจับจองดินแดนต่างๆตั้งตัวเองเป็นใหญ่นะครับไม่ฟังอำนาจส่วนกลางนะครับไม่ฟังในสิ่งที่ราชสำนักฮั่นที่ถูกชักใยนะครับโดยต่างโต๊ะเนี่ยปกครองครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ซุนเกียนนั้นไปเจอนะครับศพนะครับของนางกำนันนะครับที่อยู่ในบ่อน้ำที่เมืองลกเอียงนะฮะในพระราชวังที่เมืองลกเอียงก็ปรากฏว่ามีตราหยกตราแผ่นดินครับซึ่งตราหยกตราแผ่นดินนั้นนะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ซุนเกียนนั้น ถูกเป็นเป้านะครับในทางการเมืองนะครับที่จะต้องถูกโจมตีเพราะว่าคนในสมัยนั้นเนี่ยมีความเชื่ออย่างแรงกล้าแหละครับว่าถ้าใครนะครับได้ตราหยกตราแผ่นดินแล้วก็น่าที่จะเป็นลางดีนะครับเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะได้เป็นองค์จักรพรรดิในเวลาต่อมาซุนเกียนนั้นในใจลึกๆแล้วเนี่ยนะครับก็มีความต้องการละครับที่อยากจะเป็นจักรพรรดิเฉกเช่นเดียวกันซุนเกียนนี่เขาเป็นพ่อนะครับของซุนเซ็กกับซุนกวนแต่ในเวลาต่อมาครับด้วยตราหยกตราแผ่นดินนั้นก็ทำให้ซุนเกียนนั้นถูกจัดการนะครับเพราะว่าเป็นเป้าเลยทีเดียวแล้วครับตราหยกนี้ก็ไปอยู่ในมือของลูกชายของซุนเกียนครับที่ชื่อว่าซุนเซ็กเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะครับตระกูลซุนนั้นก็ตกต่ำจนถึงขีดสุดมากเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งนั่นทำให้ซุนเซ็กนั้นจะต้องไปพึ่งใบบุญนะครับทำงานอยู่กับอ้วนสุดนะครับในยุคที่อ้วนสุดนั้นเป็นเจ้าเมืองลำหยงครับทหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทียเผาอุยกายอะไรต่างๆที่เป็นลูกน้องของบิดาของซุนเซ็กก็ตามไปทำงานกับซุนเซ็กด้วยอยู่ในก๊วนนะครับของฝ่ายของอ้วนสุดแต่สุดท้ายครับซุนเซ็กนั้นมีปณิธานอันแรงกล้าละครับที่จะครองดินแดนแล้วก็ต้องการเป็นใหญ่ในแผ่นดินเฉกเช่นเดียวกับขุนศึกคนอื่นในยุคสามก๊กก็เลยทำการพยายามจะแยกตัวออกไปแต่การแยกตัวออกไปนั้นจะต้องมีข้ออ้างที่ดีนะครับเพราะว่ามิฉะนั้นอ้วนสุดนั้นก็จะมองว่าซุนเซ็กเป็นเป้าซุนเซ็กก็เลยทำการอ้างละครับว่าจะไปช่วยน้าชายนะครับของตัวเองต่อต้านนะครับเล่าอิ่วนะครับก็เลยอยากจะยืมทหารจากอ้วนสุดจำนวนหลักพันเนี่ยนะครับก็เลยเอาตราหยกนี่แหละครับที่ตัวเองนั้นได้มาจากบิดาของตัวเองนะฮะหลังจากที่บิดาเลื่อยล่วงลับไปแล้วก็เอาตราหยกเนี่ยเอาไปแลกกับทหารเพื่อเป็นการค้ำประกันเรียกได้ว่าเอาไปจำนำไว้ก่อนนะครับแต่แน่นอนละครับว่าอ้วนสุดไม่มีวันที่จะคืนได้หลังจากนั้นซุนเซ็กก็ไปตั้งตัวเป็นใหญ่นะครับอยู่ในแถบกังตังนะครับโดยได้รับความช่วยเหลือจากจิวยี่อ้วนสุดนั้นมีตราหยกอยู่ในมือครับคิดฝันทุกวันว่าอยากจะเป็นฮ่องเต้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับเรียกได้ว่า wannabe เป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับจนสุดท้ายครับอ้วนสุดนั้นก็พยายามที่จะเป็นมิตรนะครับกับอ้วนเสี้ยวนะฮะพยายามที่จะเป็นมิตรกับลิโป้ในขณะที่โจโฉนั้นก็ได้ขึ้นมาเป็นมหาอุปราชเป็นสมุหานายกแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในเวลาต่อมาครับอ้วนสุดก็พยายามที่จะเป็นมิตรกับลิโป้โดยการใช้แผนนะฮะกลยุทธ์ญาติสำคัญกว่ามิตรนะครับด้วยการสู่ขอนะครับให้ลูกสาวนะครับของลิโป้มาแต่งงานกับลูกชายของอ้วนสุดซึ่งในขณะนั้นนั้นลูกชายของอ้วนสุดนั้นก็เตรียมนะครับที่จะเป็นองค์รัชทายาทเพราะว่าอ้วนสุดนั้นตั้งตัวเองนะครับเป็นฮ่องเต้นะฮะในเวลาต่อมาสุดท้ายครับลิโป้ไปหักหลังอ้วนสุดครับทำให้เกิดความแตกแยกนะครับแล้วอ้วนสุดผู้นี้นะครับก็กลายเป็นเป้านะครับจากตราหยกตราแผ่นดินเฉกเช่นเดียวกับซุนเกียนนะครับในอดีตก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะและสุดท้ายครับฝ่ายของโจโฉเล่าปี่นั้นก็สามารถที่จะกำราบฮ่องเต้อ้วนสุดซึ่งเป็นฮ่องเต้ wannabe ได้ตราหยกตราแผ่นดินไม่ได้ทำให้อ้วนสุดนั้นมีบารมีขึ้นมาเลยครับเพราะว่าอ้วนสุดนั้นแหมดันตั้งตัวเป็นฮ่องเต้ในขณะที่มีพระเจ้าเฮียนเต้นะครับหรือว่าจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้เนี่ยเป็นฮ่องเต้อยู่ในขณะนั้นก็ถูกปราบไปเรียกได้ว่าเป็นกบฏอ้วนสุดนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือชีวิตของอ้วนสุดนะครับผู้ที่มีความเห็นแก่ตัวนะฮะเห็นแก่ได้นะครับแล้วก็มีความทะเยอทะยานและไร้บารมีเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวแล้วครับ